ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดนะคะ วันนี้เจก็อยากจะบอกเลยว่าเจยตอนแรกเลยเจยก็ไม่คิดว่าจะจะมี Mini คอนถึงสี่ครั้งได้ หลังจากหมดครั้งที่สามไปนะคะ เป็นเป็นวันเกิดใช่ไหมคะ ก็ไม่คิดว่าจะมีคนจัดครั้งที่สี่ให้อีกนะคะ เพราะว่าเวลามันก็ผ่านไปเนาะแล้วเราก็เป็นชะนีอะนะ มันก็ <laughs> ค่อนข้างจะอยู่ยากนิดนึงเลยก็เข้าใจได้แต่พอแบบว่า แฟนคลับทุกคนเอ่อช่วยกันจัด Mini คอนนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีคนอยากฟังเพลงที่จะร้องอยู่จะก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาในวันนี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ และ Mini คอนนี้นะก็ แต่ก็ รู้สึกว่าจะมีอะไรแบบส่วนร่วมเยอะขึ้นมากๆนะคะ เลือกเพลง แล้วก็คือไม่ค่อยได้ปรึกษาใครคือเลือกเพลงไม่ค่อยได้ปรึกษาใครเลย ชอบชอบไหมคะชอบไหมคะ ค่ะเพราะว่าหลังจากที่รู้ว่าร้อง วาย เอ็ม ซี เอ ไปก็ยังโอเคโอเค เราก็เลยจัดเต็มเลยนะจ๊ะแบบที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆข้างหลังนะคะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะที่จะบอกเลย <laughs> นี่กำลังจะซึ้งนะ นี่บอกเลยว่าแบบว่า จอยก็ยอมรับว่าเครียดมากก่อนหน้านี้นะคะแบบมีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่า เพื่อนๆก็เต็มที่มากๆนะคะแบบนัดซ้อมกันแบบ หนักหนาสาหัสมากเลยจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะจ๊ะที่ทุ่มเทแล้วก็เออแบบ โดยเฉพาะ มือกลองกับมือกีตาร์เนี่ยนะจอยจะบอกว่าจอยโทรไประบายกับ พวกเขาบ่อยมากนะคะว่าเฮ้ยเครียดจังเลยอ่ะอะไรอย่างนี้ ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนตรงนี้อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณผู้จัดนะคะทุกๆท่านนะคะ ที่จัด Mini concert นี้ขึ้นมานะคะ แล้วจะก็หวังว่าจะมีครั้งต่อๆไปอีกนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็เก็บความสุขวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็เก็บความสุขวันนี้ไว้นานๆนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมี Mini concert เมื่อไหร่ ถ้ามีครั้งหน้าก็ฝากทุกคนมาดูอีกนะคะ วันนี้จะก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ